สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูปาล์มอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรครับจะมาแนะนำนะครับ ผมเว็บไซต์ที่ใช้สำหรับดูหนังนะครับ ดูซีรีส์นะครับที่ ครูใช้เนาะ <coughs> ก็นะครับเว็บแรกเลยนะครับ ที่จะแนะนำก็คือเว็บที่มีชื่อว่า WeTV นะครับ หรือเป็นแอปพลิเคชัน WeTV เนาะก็จะเป็นเกี่ยวกับนะครับ จะเน้นไปทาง ซีรีส์จีนนะครับ หรือเป็นพวกการ์ตูนจีนนะครับ ก็จะใช้เว็บนี้ในการดูนะครับ ผมก็ สามารถสมัคร VIP ได้นะครับอันนี้ VIP นะครับก็อยู่ที่ รู้สึกจะเป็น100เอ้ยสมัครครั้งแรกจะเป็น89 บาทหรือเปล่ายังไงไม่รู้นะครับ วิธีสมัครก็เดี๋ยวครูแปะลิงก์ไว้ให้นะครับอ่ะ เนาะ <coughs> ก็นะครับ เวลาใครนะครับ ติดซีรีส์จีนก็เว็บนี้แหละนะครับผมหรือว่าซีรีส์นี้นะครับ แอปพลิเคชันนี้เนาะ WeTV นะครับอ่ะต่อไปนะครับก็เป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ก็จะเน้นไปทางซีรีส์จีนเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น เว็บ iQiyi นะครับผมหรือ iq.com นะครับถ้าเกิดเป็น แอปพลิเคชันก็เป็น iQiyi นะครับ ก็ วิธีสมัครนะครับ ก็เดี๋ยวแปะนะครับวิธีการสมัครไว้ให้ก็จะเป็น เน้นนะครับละครไทยนะก็ซีรีส์จีนเหมือนกันนะครับ ก็จะมีซีรีส์เกาหลีแล้วก็หนังต่างๆด้วยนะครับ ก็ สามารถนะครับเลือกดูได้นะครับ ผมครูชอบอันนี้อย่างหนึ่งก็ตรงที่ว่าสมมุติว่าเรา เลือกเนาะซีรีส์แล้ว มันจะบอกว่า นักแสดงคนนี้ เนี่ยนักแสดงคนนี้นะครับชื่ออะไรนะครับเล่นเรื่องซีรีส์เรื่องไหนมั่งอันนี้ก็ มันก็ง่ายนะครับสำหรับเหมือนคนที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ติดนะครับซีรีส์จากนักแสดงเนาะก็สามารถเนี่ยครับเห็นไหมเลือกได้ว่าเอ้ยนักแสดงคนนี้ นะครับ แสดงเรื่องอะไรมั่งอันนี้ก็ดีนะ iQIYI ผมก็ นะครับใช้วิธีนี้ในการตามนะครับนักแสดงที่ชอบนะครับต่อไปนะครับมัน ใช้คำว่า Viu ใช่ไหม Viu แอปพลิเคชัน Viu นะครับ viu.com นะครับก็จะเน้นไปทางซีรีส์เกาหลี นะครับหรือ เน้นไปที่ละครไทยเหมือนกันนะครับแต่ก็จะเน้นไปทางซีรีส์เกาหลีนะครับเป็นส่วนใหญ่นะ ก็สามารถเข้ามา เลือกดูได้นะครับมีเยอะมากนะครับในเรื่องของซีรีส์นะครับถ้าจะดูเป็นพวกเกี่ยวกับพวกวาไรตี้เกาหลีนะครับหรือซีรีส์เกาหลีก็ แนะนำนะครับ ของวิวเนาะ นะครับก็จะมีภาคหลายเสียงเลยนะภาคอีสานก็มีเนาะก็ลองไปหาดูนะครับเอา ต่อไปก็เป็นโมโนนะครับ Monomax นะครับเป็นแอปพลิเคชันก็ Monomax เหมือนกันนะครับก็จะเป็น หนังจีนเหมือนกันนะครับเป็นซีรีส์จีนเป็นหนังจีนนะครับแล้วก็ มีหนังไทยปนด้วยนะครับมีกีฬาด้วยนะครับแอนิเมชันนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับมีหลายอย่างเลยเนาะอันนี้ก็เป็นเว็บนะครับที่ครูดูประจำแล้วถ้าอันนี้เป็นเว็บที่ต้องเสียตังค์นะครับ ขอเป็นใช้คำว่าเสียเงินเนาะ <laughs> ในการสมัครสมาชิก VIP นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเว็บที่มีชื่อว่า Your Series นะครับเว็บนี้ก็จะเป็นรวมซีรีส์แต่ว่าก็จะเป็น ใช้คำว่าอะไรล่ะเป็นเว็บ เหมือนกับ หรือเปล่าไม่มั่นใจเว็บที่มีโฆษณาเยอะเอางี้ดีกว่าเนาะ นอกจาก Your Series นะครับก็จะมีเรื่องของ นี่ครับ thewanza.com นะครับอันนี้ก็ มีซีรีส์ให้เลือกเยอะเหมือนกันนะครับนี่นะครับก็สามารถมาเลือกดูได้เนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Series Play นะครับอันนี้ก็ ครูก็ใช้ดูนะ <laughs> ก็แล้วแต่ช่วงนะครับบางที่มันไม่มีบางที่มันก็ต้องใช้นะครับก็ อันนี้ก็อยู่ที่เราแล้วกันนะครับ อยากแนะนำเนาะเผื่อใคร หาเว็บดูหนังดูซีรีส์อยู่แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวว่างจะมาหาทำนะครับ วิดีโออื่นๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับตามสไตล์นะครับสวัสดีครับ